สวัสดีครับ คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเดชากร นะครับในพอดแคสต์สรุปข่าวราคาทองคำวันนี้ครับ ประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย ทองบวกแรงอีกครั้งหนึ่งครับ ทั้งทอง Futures Gold Futures นะครับ แล้วก็ Physical Gold เองก็บวกฮะ เช้านี้เปิดตลาดมาเนี่ยล่าสุดที่ผมนะครับรวบรวมข้อมูลแล้วก็คุยกับคุณผู้ฟังอยู่เนี่ยนะครับ ณวันที่ณนะครับเวลาที่พูดคือ เจ็ดโมงยี่สิบนาที ก่อนหน้านั้นเนี่ยประมาณสักชั่วโมงหนึ่งผมไปกว้านข้อมูลนะครับเอาข่าวมาให้ดูเนี่ย ที่พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าตอนที่ตลาดเปิดแล้วเนี่ยนะครับคือตลาดของโลกเองเนี่ยที่เปิดซื้อขายที่แรกคือออสเตรเลียนะฮะพวก Gold Future พวกอะไรมันก็ไล่กันมานะครับ ตามมาด้วยญี่ปุ่น นะครับแล้วก็ใหญ่ๆต่อมาก็พวกฮ่องกง สิงคโปร์อะไรพวกนี้ฮะแล้วก็บ้านเรา นะครับ นะครับที่ไล่มาอย่างนี้นะครับก็จะเรียนคุณผู้ฟังว่า gap จริงๆแล้ว gap นะครับหรือว่าส่วนต่างหรือ spread นะครับระหว่าง Futures กับ ตัว Physical เนี่ยก็ห่างมากกว่าเดิมนะครับ เห็นอยู่เมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ห้าสิบสองเหรียญ นะครับ ประมาณห้าสิบสองเหรียญ นะครับแล้วก็ลงมาสี่สิบห้าเหรียญ และสี่สิบเหรียญตามลำดับครับ นะครับเอาว่าล่าสุดนะครับล่าสุดเองเนี่ย นะครับเท่าที่ดูอยู่จอเนี่ยนะครับ ราคา Gold Future หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญครับ นะครับ Physical Gold หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด เหรียญ เยอะมาก ห่างกันเยอะมากเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตาม Physical Gold ที่ขึ้นมาขนาดนี้มันก็พาราคาทองขึ้นมาแน่นอน นะครับตัวราคาทองบูลเลียนหรือว่าทองคำแท่งในประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับวันนี้น่าจะ ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่นะช่วงเช้าถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดไปถึงเก้าโมงครึ่งที่ราคาสมาคมจะประกาศเนี่ยนะครับ ผมมองว่าได้เห็นราคาทองคำแท่งรับซื้อคืนทะลุ สองหมื่นหกพัน บาท นะครับต้องลุ้นกันต่อ ถ้าฟังถึงตรงนี้แล้วอยากจะรู้เลยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านเอารวบรัดตัดความว่าขึ้นมาทำไมเอ้ยขึ้นเพราะอะไร นะครับพูดผิดว่าขึ้นมาทำไม ขึ้นมาเพราะอะไรอะไรทำไมขึ้นเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน นะครับ คือ เอส พี ดี อาร์ ซื้อเอาง่ายๆเลยครับกองทุนนะครับทองคำแท่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกซื้อเพิ่มสิบห้าตัน ยอดรวม หนึ่งพันเก้าร้อย ตัน ไม่ใช่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับขออภัย หนึ่งพันกับเก้า ตัน ซื้อเพิ่มอีกสิบห้าตัน เมื่อวาน เก้าร้อยเก้าสิบหก วันนี้นะครับเน็ตแล้วเนี่ยนะครับมาดูแล้วเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย ตันเนี่ยเดี๋ยวในช่วง YouTube ที่หลังมาจากนี้เดี๋ยวจะทำกราฟกราฟิกให้ดูนะครับว่าช่วงพันตันเนี่ยที่เคยขึ้นเคยซื้อมาก่อนหน้านี้ราคาทองตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงนะครับที่กำลังชูดขึ้นนะครับตอนที่เกิดวิกฤตซับไพรม์พอดีเหมือนกันนี่เคยคุยใน YouTube กับนะครับแฟนๆรายการนะครับที่ติดตามมานานพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวสักหนึ่งชั่วหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวจะทำมาต่อเลยนะครับผมคงไม่รอให้สมาคมมาเปิดราคาแล้วก็ไปพูดตรงนั้นเลยพูดก่อนดีกว่า นะครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมีคลิปหนึ่งนะครับวิเคราะห์รอบค่ำอีกทีหนึ่งนะครับผมผมเชื่อว่าทุกท่านต้องการข้อมูลจริงๆตอนนี้นะครับถ้าเอาสั้นๆคือ เอส พี อาร์ ซื้อเพิ่มและซื้อแรงมาก และยืนเหนือระดับพันตัน นะครับอย่างที่เรียนคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังนะครับแล้วก็คุณผู้ชมมายืนเหนือพันตันเมื่อไหร่เนี่ย นะครับ เอาว่าแปดร้อยตันเนี่ยมันคือขาขึ้นที่มีขึ้นสลับลงได้ไซด์เวย์ได้ ยืนเหนือเก้าร้อยตันเมื่อไหร่เป็นขาขึ้นนานๆสักพักหนึ่งค่อยอ่อนตัว แต่ยืนเหนือพันตันเนี่ยมันก็เป็นภาพวิกฤตของโลกซับไพรม์ทุกคนจะมาถือ physical นะครับอะไรที่ต้านเงินเฟ้อ อะไรที่เป็น safe haven ไว้ก่อน และยิ่งรัฐบาลสหรัฐพิมพ์เงินออกมาเงินสหรัฐไม่ได้ผูกกับราคาผูกกับทองคำอย่างเงี้ยไม่ได้ back ด้วยทองคำไม่ได้สำรองทองคำไว้เนี่ย เขาก็กลัว hyperinflation พูดภาษาชาวบ้านคือ เงินเฟ้อขั้นรุนแรง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เลยฮะเนี่ยคือเหตุหลักๆเลยยืนพันตันเนี่ยข่าวมันก็ออก นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีข่าวนะครับค่อยๆรับนะครับแล้วก็ค่อยออกข่าวแล้วก็สื่อในบ้านเราก็จะแปล นะครับแล้วก็จะมาบอกว่าเนี่ยกองทุน อี ที เอฟ ถือระดับพันตันเนี่ยมันก็ไล่มาเป็นอย่างนี้ นะครับแต่เอาว่าเรารู้กันก่อนนะครับว่ามีหลักมีเหตุอย่างนี้แน่นอน นะครับอ่ะนะครับรู้กันละนะครับทีนี้มาดูข่าวกันบ้างนะครับในหน้านะครับสื่อออนไลน์ต่างๆนะเดี๋ยวนี้ก็ดีกว่าเมื่อก่อนนะไม่ต้องต้องเปิดหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับ เปิดหน้าเว็บเอาเขามาลงในเว็บหมดแล้วนะครับนะครับอ่ะ ตลาดยุโรปก่อนนะครับเมื่อคืนเนี่ยปิด ไปนะครับเขาเป็น Easter Monday นะครับ Easter Monday เปิดแต่ตลาดสหรัฐ นะครับมาดูดาวโจนส์กันก่อนเมื่อคืนลงนะครับจากที่คาดการณ์กันว่ามีโอกาสปรับขึ้นต่อ นะครับจากที่ราคาน้ำมันอ่าจากที่นะครับ โอเปกและพันธมิตรเนี่ย ตกลงที่จะลดกำลังการผลิต น้ำมันลงได้ปรากฏว่าไม่นะฮะ ไม่นะไม่ไม่ได้ขึ้นต่อนะครับแต่วันนี้ต้องขอดูอีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่า นะครับอ่า ตัวตัวตัวน้ำมันเองเนี่ยนะครับอ่อนตัวลงมาจะมีแรงซื้อเพราะนะครับเพราะอาจจะแบบว่าตอนคือ ตลาดก็คาดหวังนะลดกำลังการผลิตเนี่ยเอา supply ออกเนี่ย demand อาจจะกลับมา แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยปัญหาที่มันค้ำคออยู่ตอนนี้ก็คือปัญหาเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ยาแก้ไม่มียาต้านไม่มาอย่างเงี้ย ก็ก็ยังต้องรอต่อไปนะครับต้องรอต่อไปเพียงแต่ ถ้าคุณผู้ฟังคิดตามผมสักนิดนึงเนี่ยตอนนี้ที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะควบคุมได้เนี่ย นะครับอันนี้ไม่ได้แช่งนะครับผมกำลังพิจารณา worst case ให้ดูนะครับ ก็บอกควบคุมได้ควบคุมได้หรือยัง นะครับยาติดยารักษายังไม่มีคือข่าวที่ออกมาเนี่ยนะครับพยายามที่จะให้ประชากรส่วนใหญ่ไม่เกิดการพานิค มันจะทำให้ control ได้ง่ายไม่เกิดความโกลาหลในการปกครอง เห็นไหมครับแต่เนื้อในเนี่ยเราให้คณะทำงานก็ทำงานไป นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศเราต่างๆทั่วโลกเดี๋ยวก็ทำกันเอง นะครับสมมุติคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกับผมฟังแล้วเข้าใจเนี่ยแน่นอนยังยังมีคนส่วนหนึ่งนะครับที่แบบว่าเขาอาจจะได้รับข่าวสารไม่ครบแล้วเนี่ยมันเกิดการพานิคมันเกิดการจลาจลได้ง่าย นะครับมันก็เลยช่วงนี้มันก็เลยแบบ มีมาตรการควบคุมเนี่ยเคอร์ฟิวนู่นนี่นั่นบ้างเห็นไหมฮะมันก็เป็นต่างๆทั่วโลกเนี่ยภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเอาว่าตรงนี้เป็นแรงกดดันต่อตลาดไม่มีใครมีทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจการค้าการขายเนี่ยชะงักงัน นะครับไม่ค่อยมีใครอยากลงทุนอะไรใหม่ไม่ค่อยมีการอยากจ้างงานใหม่ห้างก็ปิดคนก็ตกงานเนี่ยนะ เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยตอนนี้หุ้นมันก็ลง ล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาดาวโจนส์ลงสองร้อย สามร้อยนะครับขออภัยสามร้อยยี่สิบแปดจุดเนี่ย คิดเป็น หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ปิดที่ สองหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบ จุดครับ NASDAQ นะครับสวนทางขึ้นมานะครับปิดที่ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง จุดบวกขึ้นมา สามสิบแปด จุด คิดเป็น ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด จุดครับ ลดลง ยี่สิบแปด จุดนะครับคิดเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้ามฟากมาที่เซ็ตนะครับตลาดหุ้นบ้านเรา นะครับเพราะว่ายุโรปปิดไปเมื่อวานเนี่ยเซ็ตก็บวกฮะแต่ก็ไม่เยอะนะครับตลาดหุ้นบ้านเราปิดไป หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก จุดครับ บวกขึ้นมา แปดจุดเจ็ดห้า จุดคิดเป็น ศูนย์จุด เจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตัวที่บวกแรงๆเนี่ยน่าจะเป็นอ๋อน่าจะเป็นตลาดในกลุ่มใหม่ตลาดพวก หุ้นที่มีขนาดเล็กอยู่เนี่ย ปิดไปที่ สองร้อยสี่สิบ จุดเนี่ยบวกมา สามจุดแปดสอง จุดเนี่ยบวกขึ้นมา หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็ก็บวกตามๆเซ็ตไปเนี่ยทั้งตลาดเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยและเซ็ตนะครับ High Dividend ครับก็ถือว่าเหมือนตลาดก็ยังรอดูอยู่นะครับว่าสถานการณ์ ต่างๆทั่วโลกเป็นยังไงนะครับตลาดหุ้นยุโรปเป็นยังไงเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย นะครับตลาดยุโรปเนี่ยตอนนี้ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยหุ้นไทยเกี่ยวข้องอะไรก็คือการส่งออก ส่งออกอะไรง่ายๆก่อนอาหารกระป๋อง ทูน่ากระป๋องอาหารกระป๋องที่เราผลิตได้สับปะรดกระป๋องเนี่ยก็ก็จะมีการติดต่อเชื่อมโยงกันอยู่เพราะอย่างน้อยที่สุดบ้านเราก็จะเป็นแหล่งผลิตอาหาร นะครับ อ่ะข้ามฟากมาที่ค่าเงินบาทนิดหนึ่งนะครับก็ยังทรงตัวอยู่เหมือนตลาดยังเปิดไม่ครบ นะครับสามสิบสองบาทนะครับอัตราแลกเปลี่ยนล่าสุดเนี่ยสามสิบสองบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ครับเมื่อวานก็สามสิบสองบาทหกสิบแปดตังค์ก็อยู่ทรงๆนะครับในวันนี้อ่อนค่านะเมื่อวานนะครับ เช้านี้สามสิบสองบาทเจ็ดสิบตังค์เนี่ยแต่เดี๋ยวไปดูชัดๆกันอีกทีนะครับหลังจากนี้เนี่ยถ้าไอดีก็เซ็ตเอาว่านิ่งๆเนี่ยเก้าโมงครึ่งสิบโมงเนี่ยบาทจะเริ่มมีเสถียรภาพแล้วตอนนั้นตอนนี้ก็เหมือนก็เทรดกันอยู่เหมือนกัน ค่าเงินไม่ต้องกลัวมันเทรดกันตลอดเวลาอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรไม่ว่าจะเป็นการ hedging หรือการประกันความเสี่ยงเนี่ยมันมันตลอดเวลาอยู่แล้ว นะครับด้านอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินอื่นๆเนี่ยนะครับถ้าเทียบยูโรคือสามสิบห้าบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์นะครับต่อหนึ่งยูโร เทียบทางฝั่งอังกฤษก็สี่สิบบาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อหนึ่งปอนด์สเตอร์ลิง เทียบทางฝั่งของญี่ปุ่นคือสามสิบบาทสามสิบเก้าตังค์ครับต่อหนึ่งร้อยเยน เทียบกับทางฝั่งจีนนะครับสี่บาทหกสิบสามสตางค์ต่อหนึ่งหยวนครับบาทนิ่งๆอยู่บาทนิ่งๆนะครับ spot ล่าสุดนะครับ spot ล่าสุดนะครับขอเปิดราคาจะๆเลยดีกว่า นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า นะครับ future หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไปไกลฮะ นะห้าสิบห้ากับห้าสิบห้า ห้าสิบหกเหรียญเนี่ย เยอะนะครับเยอะมากตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูรูปกันนะครับในการวิเคราะห์ต่อ นะครับเดี๋ยวทำรูปให้ดูแล้วกันนะครับรวมทั้ง เอส พี ดี อาร์ ด้วยนะครับเราไปดูว่าโอ้มันห่างกันเยอะขนาดไหน เอส พี ดี อาร์ ซื้อเยอะขนาดไหนนะครับแต่เบื้องต้นนะครับโดยสรุปเนี่ย ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลงนะ นะฮะตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลงนะครับ การที่ โอเปก ลดกำลังการผลิตเนี่ยน้ำมันก็ไม่ได้ขึ้นเหมือนที่ขึ้นมาก่อนนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นมาเก็งกันอะเก็งกันว่าจะ จะจะจะลดกำลังการผลิตเห็นไหมครับ พอเก็งถูกก็ขึ้นมาแล้วเก็งมาแล้วใครจะใครใครมาซื้อก็จะขายให้ดันกันขึ้นมาก่อนประมาณนี้ นะครับแต่ก็ไม่แน่ว่าเกมพลิกได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ปัจจัยกดดันตอนนี้มันเยอะเหลือเกินเกี่ยวกับตลาดสหรัฐอเมริกาเพราะว่าคือยอดผู้ติดเชื้อบ้านเขาเนี่ยเยอะขึ้นทุกวัน นะครับแล้วแล้ว แล้ว มันมันก็มีข่าวบางข่าวที่ออกมาว่าน่าหดหู่เหมือนกันนะครับบ้านเขาติดเชื้อเนี่ย นะครับเอ่อค่ารักษาไม่ใช่บาทสองบาทนะครับ ไม่ใช่แสนสองแสนครับเป็นล้านสองล้านครับรัฐบาลช่วยครึ่งหนึ่งก็เป็นหนี้อีกล้านหนึ่งครับ นึกภาพออกไหมบ้านเรารักษาฟรีนะฮะบ้านเรารักษาฟรีเห็นไหมครับแต่ต้องมองบางมุมที่มันมันคือต้องมองให้ทุกมุมนะครับคือผมไม่อยากพูดเปรียบเทียบมากนักเพราะเดี๋ยวมันจะโยงไปเรื่องการเมืองได้ง่าย นะครับแล้วพอมีเรื่องการเมืองเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของพูดภาษาชาวบ้านคือหัวร้อนกันทันทีมันจะทำให้อารมณ์เราเปลี่ยนไป พออารมณ์เราเปลี่ยนไปเนี่ย นะครับ มันจะ bias ในการคิดและตัดสินใจในการลงทุนแบบเนี้ยนะครับไม่อยากให้นักลงทุนจริงๆก็ ก็พูดหลายครั้งแล้วตัดเรื่องเรื่องอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการลงทุนออกไปแค่วิเคราะห์และดูไป ในบ้านเขาที่ภาพข่าวที่ออกมาเห็นไหมครับศพไร้ญาติที่ฝังกันไว้ฝังรวมไปเป็นกองเหมือนเหมือนกลบขยะนะครับขออภัยด้วยนะคือพูดภาพเปรียบเทียบไม่ได้แบบมีมีมีมุมจะไปนู่นนี่นั่นอะไร ไปไปไม่ใช่การฝังแบบ มนุษย์อย่างนั้นน่ะนะครับแต่มันก็ต้องทำอะครับเพราะว่า มันเหมือนเป็นการติดเชื้อมันควบคุมการระบาดของโรคเนี่ยนะครับ หนักสุดครับช่วงนี้หนักสุดต้องบอกว่าหนักสุดจริงๆนะครับพอเห็นภาพนั้นออกมาเนี่ยนะครับตลาดมันก็กดดันกันต่อ ก็ถามว่าทำไมก็คนยังไม่อยากออกจากบ้านหรอกจริงๆแล้วถูกไหม ถึงแม้ตอนนี้เนี่ย บางที่นะบางที่อย่างบ้านเราอย่างเงี้ย ปลายเดือนนี้อาจจะมีบ้างที่กลับเข้ามา ห้างร้านต่างๆอาจจะเปิดบ้างแต่ถามจริงๆว่า คุณผู้ฟังอยากจะออกไปเลยฮะ ออกไปเสี่ยงอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงเปล่าๆถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่านะครับมันยังแบบ คือเขาพยายามจะเปิดเพื่อให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจมันเดินต่อ แต่ถามว่าคนทำงานเองอยากจะกลับมาทำไหมเนี่ยในภาวะตอนนี้ ก็ไม่แล้วถูกไหมครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจมันพอมันไม่ไม่ไม่มีเกิดขึ้นเนี่ย นะครับเศรษฐกิจมันก็ไม่เดินต่อ ถามว่ามันจะเป็นอย่างนี้เหรอก็เปล่านะครับเพียงแต่ว่ามันกำลังเขาเรียกว่า ศัพท์ของฝรั่งเขาเรียก adapt or die คือถ้าไม่ปรับตัวก็ตาย ยกตัวอย่างง่ายๆครับตอนนี้ ใครไม่เคยสั่งของออนไลน์จะได้สั่งใครแอนตี้ออนไลน์แบบว่าไม่เอาฉันจะไปเลือกด้วยตัวเองยังไงก็ต้องสั่งครับ ผมว่าจริงๆนะเผื่อไว้นิดนึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในร้อยคนจะสั่งของออนไลน์พูดอย่างนี้ดีกว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ตอนนี้ที่ร้านเขาเองยังมีส่งออนไลน์เลยครับหน้าปากซอยผมเนี่ยโทรไปก็ก็ส่งมาส่งอ่ะ เนี่ยมันเกิดการปรับตัวเกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจชนิดใหม่ เห็นไหมครับเกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้าที่เป็นมัสลินหน้ากากกันน้ำเนี่ยไม่เคยวางขายวางขายครับแพงกว่าข้าวด้วยสี่สิบบาทต่อชิ้นเนี่ยดีๆเห็นไหมครับมันมันเกิดใหม่แต่มันต้องใช้เวลาในการปรับตัว มันอยู่ที่คนมองคือถ้าสมมุติพูดในมุมลงทุนนะมันอยู่ที่คนมองออกว่าเฮ้ยมันควรจะไป segment นะแต่สมมุตินะคุณเป็นผู้จัดการกองทุนของตัวเอง คุณกระจายการลงทุนคุณปรับเปลี่ยนการลงทุนคุณโยก asset allocate ไปมุมไหนอย่างเงี้ย healthcare ประกันพวกนี้เห็นไหมมันกำลังจะมาแต่ว่ามันอยู่ในช่วงปรับตัวเรียนรู้และศึกษาไป นะครับมันต้องใช้เวลา นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปภาพรวมเนี่ยพอพอตลาดหาไปหาหาจุดไหนไม่ได้เลยเนี่ย นะครับหาจุดไหนไม่ได้เลยมันก็ต้องมาพักที่ safe haven มีอยู่สองอย่าง ยู เอส ดอลลาร์กับทอง นะแต่ถ้าให้เลือกอย่างเงี้ยเราเป็นคนไทยอย่างเงี้ยนะครับหลับตาเราก็ต้องมาชี้ที่ทองก่อนไม่ใช่ ยู เอส ดอลลาร์ใช่ไหมแต่บางท่านก็ ยู เอส ดอลลาร์นี่ก็ไม่ว่ากันก็แล้วแต่การวิเคราะห์ นะครับแต่พิมพ์เงินออกมาไม่มี preserve ทองคำไม่สำรองทองคำไว้เราก็เลือกถือเงินเอ้ยเลือกถือทอง ตามธนาคารต่างๆทั่วโลกกันก่อนนี่เคยเคยเรียนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกครั้งแล้ว นะครับโดยสรุปเนี่ยนะครับถามว่าฟันลงธงลงไปไหมว่าราคาน้ำมันจะอยู่เท่านี้แล้วตลาดจะเป็นอย่างเงี้ยผมว่าต้องรอดูอีกวันหนึ่งเพราะเมื่อวานตลาดยุโรปเขาหยุด นะครับคืนนี้น่าจะเป็นคืนที่แบบว่า มาตุมมาตุ้มกันต่อแล้วน่าจะฝุ่นตลบกันต่อว่าเอาไงต่อเพราะสัญญาณแรกเนี่ยน้ำมันกำลังจะดีเดี๋ยวเหมือนกับว่าตกลงกันได้ถอดดีถอด supply ออก ให้ให้มันสมดุลเท่ากับ demand เดี๋ยวราคาน้ำมันจะขึ้นเศรษฐกิจจะกลับมาปรากฏว่า นะครับทองเนี่ยล้ำหน้าไปแล้วครับเขาชิงซื้อกันแล้วครับเอายังไงต่อล่ะทีนี้ นี่จะไปซื้อจะไปเก็งน้ำมันเฮ้ยทองซื้อกันแล้วพันตัน เห็นไหมครับมันมันมีคนบอกว่าฉันไม่รอแล้วถ้าอย่างนั้นถ้ายังแก้กันไม่ได้อย่างเงี้ยไปพักไว้ที่ทองก่อนดีกว่า แล้วตลาดยุโรปจะเอาไงล่ะ บ่ายนี้ก็น่าจะน่าจะเปิดตลาดแล้วก็น่าจะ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 ฝุ่นตลบกันเลยฮะว่าจะเป็นยังไงหุ้นจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นน่าติดตาม นะครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวคลิปวิเคราะห์นะครับโดยภาพรวมช่วงเช้าเนี่ยผมจะทำมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมอัพตัวพอดแคสต์ให้ก่อนแล้ววิเคราะห์เลยแล้วกันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยช่วงสักบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยจะวิเคราะห์รอบค่ำให้ดูอีกครั้งไล่ไทม์ไลน์กันแบบนี้เพราะวันนี้ก็น่าจะฝุ่นตลบกันทั้งวันเหมือนกัน นะครับเอาพูดราคาเบื้องต้นกันก่อนนะครับก่อนจบคลิปเนี่ยตอนนี้นะครับถ้าเป็นทองออนไลน์เองตอนนี้ เจ็ดโมงสามสิบเจ็ดนาที สองหมื่นหกพันสองร้อยสิบเอ็ด บาทครับราคาขายออกรับซื้อคืน สองหมื่นหกพัน สิบเอ็ด บาทเช่นเดียวกันนะครับ spot เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด นะครับเป็น physical นะย้ำหลายครั้งนะครับเดี๋ยวไปเอาราคา Gold Future มาคิดเป็น physical เนี่ยไปทะลุนู่นแล้วครับ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน นะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนู้นไปอีกนะครับเอาราคา physical มาคิดนะครับสำหรับในตัวทองคำแท่ง นะครับนี่คือ เจ็ดโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ แปดโมงครึ่ง เก้าโมงเดี๋ยวจะวิเคราะห์กันต่อเลย นะครับสำหรับพอดแคสต์ก็วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับสรุปข่าวตอนเช้าโดยสรุปอีกทีสรุปให้อีกทีตลาดหุ้นดาวโจนส์ลง นะครับลงจากความกังวลทางเศรษฐกิจและ นะครับมีใครบางคนชิงซื้อไปแล้วตอนนี้และชิงซื้อกันมาหลายวันเนี่ยปรากฏว่า ตอนนี้ทะลุพันตัน อี ที เอฟ นะครับก็คือตัว เอส พี ดี อาร์ ทะลุไปแล้วพันตัน นะครับทุกคนหนีมาแล้วพันตันเห็นไหมมีคนซื้อทองไปพันตันมาพักไว้ที่มาพักไว้ที่ safe haven มองภาพออกไหมครับ นะครับ safe haven นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยนะครับดอยแห่งชาติหรือดอยของคนไทยทั้งหมดที่ก่อนหน้านี้เนี่ย นะครับที่ก่อนหน้านี้ที่ขึ้นมาไม่ได้ขายทียังไม่ถึงดอยเดิมเนี่ยใช้ดอยเดิมอาจจะได้เห็นอาจจะได้หลุดกันทั้งประเทศฮะ ต้องลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชมครับยิ่งถ้าบาทอ่อนเป็นใจอีกเราอาจจะออกดอยกันทุกคนทั่วประเทศนะครับเพราะดอยเดิมมันอยู่ปี สองพันสิบอ่าสองพันสิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวในช่วงวิเคราะห์จะดูกราฟกันนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับพอดแคสต์นะครับสรุปราคาทองเช้านี้นะครับตลาดหุ้นลงนะครับทองคำปรับตัวขึ้นมาแล้วค่อนข้างจะแรงด้วยอย่ายิ่งในระหว่างวันถ้าบาทอ่อนมีโอกาสนะครับไปต่อได้ นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับหลังจากนี้นะครับในคลิปวิเคราะห์นะครับราคาทองรอบเช้ากับ Ausiris นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับพอดแคสต์สรุปราคาทองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ